สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรซาลาเปาไส้ถั่วดำ นวดมือ 10 นาทีสำหรับมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ บอกละเอียดทุกขั้นตอน ดูจบคลิปทำตามได้เลยค่ะ สูตรนี้แป้งนุ่มฟู จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย เราจะร่อนแป้งสาลีลงไปก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ร่อนแป้งด้วยนะ เพราะจะทำให้แป้งของเรามีความนุ่มฟูค่ะ ส่วนแป้งที่ใช้ทำซาลาเปาในวันนี้เราใช้เป็นแป้งสาลี ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ พอร่อนแป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ผงยีสต์ ในวันนี้เราใช้เป็นยีสต์หวานนะ ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้ค่ะ จากนั้นใส่ผงฟู น้ำมันถั่วเหลือง หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่า ในส่วนของน้ำเปล่าเราก็จะใส่ลงไปหมดเลยนะ ใครจะใช้วิธีการทยอยผสมก็ได้ค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วเราก็จะใช้ไม้พายคนผสมแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ พอคนผสมแป้งมาจนเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยค่ะ หรือใครจะใช้ประมาณไหนก็ได้นะ ส่วนของเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งฝาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอเราคนผสมแป้งมาเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดค่ะ ถ้าในระหว่างที่เรานวดแป้ง ตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็ทยอยเติมน้ำลงไปผสมได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยร่อนแป้งลงไปผสมได้ค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันดีค่ะ พอเรานวดมาได้สักพักนะคะ ตัวแป้งของเราก็เนียนเข้ากันดี ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการนวดเราไม่ได้ใช้เวลานวดนานนะ นวดพอให้แป้งเข้ากันดีก็พอค่ะ พอแป้งของเราเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักแป้งของเราไว้ 30 นาที โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้หาพลาสติกมาคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งของเราโดนลมและโดนอากาศค่ะ หรือใครจะใช้เป็นพลาสติกแรปปิดไว้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมานวดอีกรอบค่ะ ส่วนการนวดแป้งเราจะนวดในชามผสม ใครจะนำออกมานวดข้างนอกก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกเลยนะ ส่วนขั้นตอนในการนวดแป้งเราจะใช้เวลานวดอยู่ที่ 10 นาที โดยการนวดเราจะใช้วิธีการนวดสลับกับการฟาดแป้งแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าจะครบ 10 นาทีค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะนวดและฟาดแป้งแบบนี้ไปจนกว่าจะครบ 10 นาที ค่อยมาดูกันค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรานวดแป้งตัวแป้งติดถุงมือ แนะนำให้ใช้น้ำมันทาที่ถุงมือด้วยนะ กันตัวแป้งติดถุงมือค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งสลับกับการฟาดแป้งแบบนี้จนครบ 10 นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งรอบที่ 2 1 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งของเราได้ขึ้นฟูเป็น 2 เท่าค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมาขึ้นรูปกันค่ะ ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งของเราขึ้นฟูตัวดีเลยนะคะ ในขั้นตอนที่เราจะขึ้นรูปนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันทาที่ถุงมือด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งติดถุงมือของเราค่ะ ส่วนในขั้นตอนการขึ้นรูปแป้งนะคะ เราจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะคะ ใครที่ไม่มีตาชั่งก็สามารถกะเอาได้เลยค่ะ พอเรานำแป้งออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรวบให้เป็นลักษณะวงกลม จากนั้นเราก็จะตัดแบ่งชิ้นค่ะ ในส่วนของตัวแป้งเราจะชั่งน้ำหนักเอานะคะ ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็แนะนำให้กะเอาได้เลยนะ ส่วนน้ำหนักตัวแป้งเราใช้ 50 กรัมนะคะ ใครจะใช้น้ำหนักที่น้อยหรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยนะ พอเราได้น้ำหนักแป้งตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะรวบแป้งให้เป็นลักษณะวงกลม จากนั้นก็คลึงนะคะ พอคลึงแป้งเสร็จเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำแป้งชิ้นต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ ชั่งน้ำหนักแป้งได้ตามต้องการแล้ว เราก็จะนำแป้งมารวบ จากนั้นก็บีบแป้งให้แน่นนะคะ แล้วก็คลึงให้ได้ลักษณะทรงกลม แล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปจนกว่าแป้งจะหมดค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกระดาษไว้สำหรับรองซาลาเปานะ ในวันนี้เราใช้เป็นกระดาษซับมันค่ะ และในส่วนของตัวไส้ในวันนี้เราใช้เป็นไส้ถั่วแดงกวนแบบสำเร็จนะคะ ก็สะดวกและง่ายดีนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปั้นไส้กันเลยค่ะ ในส่วนของตัวไส้เราจะใช้เป็นช้อนนะคะในการตวง ช้อนที่ใช้เราก็ใช้1/2ช้อนโต๊ะค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีช้อนตวงแบบนี้ก็สามารถกะเอาได้เลยนะ อันนี้ก็ปั้นตามความชอบเลยค่ะ ในส่วนของตัวไส้เราก็ได้ชิมดูแล้วนะคะ รสชาติก็ออกมาหวานกำลังดีค่ะ พอปั้นไส้เสร็จเราก็จะมาขึ้นรูปซาลาเปากันเลยค่ะ เราก็จะนำแป้งก้อนแรกที่เราปั้นไว้นะคะ มาขึ้นรูปก่อนค่ะ ในขั้นตอนการขึ้นรูปก็ไม่ยากนะคะ ให้เรารีดแป้งตรงขอบให้บางนะคะ ตรงกลางให้หนาไว้ค่ะ พอรีดแป้งได้ความหนาบางตามต้องการแล้ว เราก็จะนำตัวไส้วางลงไปตรงกลางค่ะ จากนั้นก็หุ้มแป้งเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็บีบตัวแป้งให้แน่นเลยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดค่ะ จากนั้นก็คลึงเพื่อให้ตัวแป้งของเราเป็นลักษณะวงกลม พอได้แป้งทรงกลมดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวางใส่กระดาษที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกระดาษซับมันนะคะ ก็ตัดให้ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นแผ่นรองซาลาเปาก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้ดูอีก1ชิ้นค่ะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะ รีดแป้งตรงขอบให้บาง ตรงกลางให้หนานะคะ พอได้แป้งความหนาบางตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะหยิบตัวไส้วางลงไปตรงกลาง จากนั้นก็หุ้มแป้งเข้าหากันค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราบีบตัวแป้งให้แน่นเลยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดค่ะ จากนั้นก็คลึง พอคลึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำซาลาเปาของเราวางลงไปที่กระดาษค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็จัดทรงให้สวยงาม แล้วก็กดเล็กน้อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปซาลาเปาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยนะ เราก็จะนำมาพักไว้ในซึ้ง โดยในขั้นตอนนี้เราจะพักไว้ 15 นาที เพื่อให้ตัวแป้งของเราได้ขึ้นฟูตัวดีเล็กน้อยค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งเราก็จะไปตั้งน้ำรอเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำสีผสมอาหารมาแต้มตรงกลางซาลาเปาค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะ ส่วนของเราก็ใช้เป็นสีม่วงค่ะ การวางซาลาเปานะคะ แนะนำให้วางให้ห่างกันด้วยนะ เพราะในขั้นตอนที่เรานำไปนึ่ง ตัวซาลาเปาของเราจะขึ้นฟูตัวนะคะ เดี๋ยวแป้งซาลาเปาของเราจะติดกันค่ะ ดังนั้นแนะนำวางให้ห่างกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้เราใช้เป็นไฟแรงค่ะ ก็นึ่งซาลาเปา 8 นาที ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้นึ่งนานเกินไปนะคะ ถ้านึ่งนานเกินไปจะทำให้ตัวแป้งของเรายุบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งซาลาเปามาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ โดยในขั้นตอนการเปิดฝาซึ้งจะต้องเปิดอย่างไวนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหยดใส่หน้าซาลาเปาค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็พักไว้ให้คลายร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาไส้ถั่วแดงก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกเนื้อแป้งให้ดูกันนะคะ ตัวเนื้อแป้งของเรามีความนุ่มฟูมากค่ะ ส่วนตัวไส้ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนคนไหนที่ชอบไส้เยอะก็สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำซาลาเปาไส้ถั่วดำ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ ที่สำคัญตัวแป้งของเราไม่ต้องใช้เวลานวดนานนะคะ ก็จะมีความนุ่มฟูแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวไส้ถ้าเกิดท่านไหนจะทำเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ส่วนของเราก็จะใช้ไส้สำเร็จแบบนี้เพราะสะดวกและง่ายดีค่ะ และสูตรที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรทำกินทำขายได้จริงนะคะ ตัวแป้งมีความนุ่มข้ามวันค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ